สวัสดีค่ะ วันนี้ว่างๆ แบบสไตล์นุ่นนี่นะคะ มาม่าค่ะ มาม่าแห้ง กับผักเยอะๆ กะปิ อร่อยมากค่ะ เริ่มกินกันแบบแซ่บๆ กินแบบสบายๆ ซ่าๆ บ่ต้องฟ้าว เพราะมันเป็นวันอาทิตย์วันหยุด ทุกคน ซ่าๆ เด้อจ้ามื้อนี้ ไม่รีบ ไม่รีบ พริกกะปิ อยู่ต่างประเทศนะทุกคน ถ้าบ่ขี้คร้านบ่อดตาย ถ้าไผขี้คร้านเฮ็ดกินแล้วอดตายโลด บ่ได้กิน มันไม่ขาย ถึงมีขาย ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอาหารไทย เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดแซ่บคือจั่งเฮาเฮ็ดเด้จ้า ขนาดว่า ฮะ ร้านอาหารไทยเหรอเนี่ย จนได้คิดจั่งซี้เลยเด้ ครับ จนเขาเจ้าต้องบอกนะ มึงอยากกินแซ่บ มึงเฮ็ดกินเองทำไม เฮ็ดกินเองเลยจ้าทุกคน พริกค่ะ เนื้อ ซื้อเนื้อดีๆ มาเฮ็ด แต่เนื้อติดมันค่ะทุกคน แซ่บ อย่าบอกไผเลย พริกนะคะ ผักอ่อนๆ จิ้มกะปิไป ฟินมาก หลับตานี่ถ้าบ่ได้สิไปอยู่เมืองนอกเนี่ย อันนี้คือเมืองไทยเลยค่ะ รสชาติ ผ่าน ฟิน เนื้อติดมัน ทุกคน แซ่บคัก จุ่มจั่งซี้เด้อจ้า ใส่กะปิ นี่จ้ะ มันถามว่าอยู่เมืองนอกอยู่กินจั่งใด อาหารไทยบ่อึดจ้ะ มีเงินได้กินเบิด ถ้าขี้คร้านบ่ได้กิน มีเงินแล้วก็มักสรรหามักเฮ็ดก็ได้กิน มันก็บ่ได้แพงมากมายดอกพี่น้อง กินได้หั่นล่ะ ฟิน ครับ อร่อย อร่อย ปีนี้จะพาพี่น้องไปเก็บเห็ด ให้พี่น้องไปเก็บเห็ดลงเขา ถ้าได้ไปวะ ถ้าบ่ยากงานก็สิได้ไปเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้ มันหาเบิ่ง ผักยั่วๆ หนาวยังหนาวอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้มีแดด เอาไป ไปก็เอาบ่ชัดก็ขอโทษด้วยจ้า คนจ๋าแซ่บมาก แซ่บจริงๆ โอ้ เผ็ดเผ็ด เลยนะคะทุกคน สูตรมาม่าแห้งก็เฮ็ดบ่ยาก บ่ซับซ้อน บ่ยุ่งยาก เข้าไปเบิ่งในยูทูบคือยากแท้ มาเฮ็ดกินอีหลีคือง่ายแท้ แซ่บนำ เผ็ดแล้ว